สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ฟุตบอลไทยวาไรตี้นะครับวันเสาร์มาพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อยวันนี้เราจะไปพูดถึงฟุตบอลไทยลีก
อ่าฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของ 5 ทีมเต็งแชมป์ไทยลีก
อืม
ปีนี้ผมว่าเป็นปีที่ไทยลีกลุ้นแชมป์สนุกแน่นอน
อืม
คือมีแน่ๆเนี่ย2ทีม BG บุรีรัมย์แต่ทีมอื่นเขาก็เสริมน่าสนใจ
อืมฮึ
และฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับว่า5ทีมที่เราเลือกมาเนี่ยมันเหมาะสมไหมนะครับที่
ใช่
จะเป็น5ทีมเต็งลุ้นแชมป์ไทยลีกนะครับ2022 2023นะครับ
ครับ
นะฮะก่อนอื่นเนี่ยจะเข้ารายการของเราก็ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับมีแคมเปญดีๆมาฝากกันนะฮะใครที่กำลังกังวลใจเรื่องเงินในกระเป๋า เรามีแคมเปญดีๆมาบอกครับก็ให้คุณยกภาระออกจากอกด้วย Dolphin Money นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลจากบริษัท Central JD FinTech ร่วมกับธนาคารกสิกรไทยให้วงเงินพร้อมใช้สูงสุดถึง 5 เท่า อนุมัติไวสุด 5 นาทีไม่ต้องใช้เอกสารดอกเบี้ยแค่ 2.08% ต่อเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็อาชีพไหนก็สามารถสมัครผ่านแอป Dolphin ได้ทุกที่ตลอด 24 ชั่วโมงเพียงมีรายได้ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
อนุมัติปุ๊บเบิกถอนได้ทันทีไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผ่านตู้ ATM ทางธนาคารกสิกรไทยหรือว่าจะสแกนจ่ายผ่านร้านค้าที่ชำระผ่าน Dolphin ได้มากกว่า 7 ล้านจุดทั่วประเทศนะครับ สมัครไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินก็ได้นะครับเพราะไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็รายการของเราสนับสนุนโดยบริษัทดีโคเจนจำกัดผู้จัดจำหน่ายยาบรรเทาหวัดดีคอนเจนเป็นยาสามชั้นบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดหัวเป็นไข้แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะหนังสือฟุตบอลสยาม
ครับผมรายสัปดาห์นะฮะ
รายสัปดาห์
เป็นหน้าปก เจ้าอินนะครับ
ชวัฒน์ วิรชาติ
ชวัฒน์วีรชาตินั่นเองนะครับมีเรื่องราว exclusive มากมายที่ไปอ่านกันได้เลยนะครับราคา 25 บาทนะครับตามแผงหนังสือทั่วไปแต่ถ้าสั่งออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็สะดวกรวดเร็วนะครับ 20 บาทด้วยลดราคากันหากนะครับก็สั่งได้ที่อาลาดินออนไลน์ครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ แล้วก็เสื้อเมืองทองนะเหลือเพียง650
ครับ
บาทนะครับ
อืม
ฤดูกาลที่แล้วนะ
อืม
ก่อนฤดูกาลใหม่จะมาก็ไปอุดหนุนของฤดูกาลที่แล้วกันได้นะครับ Line @mtutd shop นะ
อืม
เอาวันนี้มาพูดถึงเรื่องของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าใกล้จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะจะเริ่มเดือนสิงหาคม
ไม่ถึงเดือนแล้วดิ
ใช่ไม่ถึงเดือนแล้ว
ไม่ถึงเดือนแล้ว
อีก20กว่าวัน
ก็มันจะสตาร์ทในวันที่12นี่
ใช่
ใช่ป่ะ12 13 14
แล้วก็ ตอนนี้พวกฟุตบอลอุ่นเครื่อง pre-season ต่างๆเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมาก
เริ่มมา เริ่มมาแล้ว
จากแฟนฟุตบอลนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้ก็ต้องมาพูดถึงว่าใครเป็นเต็งแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้
อืม อืม
ก็เดี๋ยวไปว่ากัน เราเลือกมา5ทีมด้วยกันนะครับซึ่งเป็นทีมที่เป็นขวัญใจแฟนบอลมีการเสริมทัพที่น่าสนใจแล้วก็
อ่า อืม อืม
เป็นทีมที่มีดีกรีเป็นแชมป์ต่างๆมามากมาย
อืมอืม
ผมว่าก็ไม่พ้น5ทีมนี้แหละ ในการลุ้นแชมป์ไทยลีก
น่าจะ อยู่ในเครือข่ายตรงนี้แหละนะครับไม่พ้นออกจากนี้นะครับ
ไปดูอ่ะคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามากันได้คิดว่าในมุมมองของคุณผู้ชมเนี่ยใครเป็นเต็งแชมป์
อืม
ในข้อความนะครับต่างๆทีมแรกที่ผมมองว่าเต็งแชมป์ก็ต้อง
อืมอืมอืม เอาเรียงจากไหนก่อนจากอันดับ5ไป1หรือว่า1ไป5
อันดับ1ก่อนเลยไหมหรืออันดับไหนก่อนอันดับ5ก่อนดีกว่า
อันดับ5ก่อนจะแล้วก็ไล่ไป
ที่ 1ไปดูอันดับ5ที่มองว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเบียดลุ้นแชมป์ไทยลีกเหมือนกันนะทีมนั้นก็คือ
ที่1ดีกว่า อือฮึ
การท่าเรือ
อันดับ5เลยอ่ะ
เพราะว่าเปลี่ยนแปลงเยอะ
<laughs> แต่จริงๆปีแล้วก็สมควรที่จะมาเต็ง5หรอกเพราะว่าปีแล้วไม่ดีเลย
ปีแล้วไม่ดีแล้วปีนี้คือการท่าเรือนี่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโค้ชด้วยนะ
อืมอืม อืม อืม
ใช้เป็นสกอตคูเปอร์
อ่า
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อืมฮึ
หลังจากที่เนี่ยสลับสับเปลี่ยนโค้ชอูเซอร์เด็ดโค้ชโชคกันมาตลอดคราวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็
อืมฮึอืมอืมอืม
squad ทีมการท่าเรือเขาปรับให้มันสมดุลมากขึ้น
อืม
ใครที่ไม่ใช้เขาเปลี่ยนออกไปเลย
อืม
ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจตรงนี้แหละ
อืมฮึ
คือเปลี่ยนแล้วก็ ที่มาช่วยสกอตคูเปอร์นี่ก็สมัยอยู่อุบล
อ่าใช่ใช่ใช่
ยกเซตมาเลยนะอุบล UMT ที่ฟอร์มดีๆตอนนั้นนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ท่าเรือปีนี้เนี่ย ผมว่าก็เสริมตัวได้อย่างน่าสนใจ
อืม
ตีลาบาซี่ แฮมิลตันโซเลสนี่แหละ
แฮมิลตัน อืม
ดาวซัลโวไทยลีกแล้วผมมองว่ามันก็เหมาะกับท่าเรือนะแฮมิลตันพี่ชุเหมาะไหม
เหมาะดิเพราะว่าการท่าเรือเนี่ยขาดโป้งจบบัญชีนะ
ใช่
ใช่ปะ ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามตามหา ตำแหน่งนี้อยู่นะครับ จริงๆแนวรุกอ่ะมีเซโกเซเลสที่คอยแบกพอลาเซโกเซเลสฟอร์มตกปีที่ผ่านมาก็จบเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเอาใครมาแบกแล้วก็
ใช่ แล้วผมว่าแฮมิลตันเขาความกระหายดูสูงแล้วคือ ปีกท่าเรือเปิดบอลสนุกปกรณ์อย่างนี้
อืม อืมอืม
หรือแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เปิดบอลดีนะ
อ่าใช่
เควินโรเลอร์หรือสุพนันบุรีรัตน์ที่เสริมเข้ามาใหม่
อืม
ผมว่าน่าสนใจ
อืม
ผมว่าเสริมตัวโอเคอ่ะคือเสริมแล้วมาน่าจะไม่ได้เสริมแบบเยอะแยะเหมือนก่อนแล้ว
อืมอืมอืม
แต่เสริมแต่ละคนมามันแลดูแบบ
ก็เอาตัวเป้งๆอ่ะว่าง่ายอ่ะอย่างแฮมิลตันแล้วก็ตีลาบาซี่
ตีลาบาซี่เล่นหลังนะ
ก็เล่นเล่นดีมาอยู่แล้วด้วยคือพวกนี้ได้เล่นในไทยลีกมาเต็มๆซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็เป็นตัวหลักของสโมสรเดิมของเขาอ่ะ
ใช่
คือฉะนั้นแล้วมันไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วไง
เออ
มาอยู่ที่ว่าโค้ชอาจจะปรุงแต่งได้ดีแค่ไหนอันนี้คือปัญหาเลย
แล้วคือเขาปล่อยนักเตะที่บอกจตุรพัฒน์สรรเสริญที่ไม่ได้ใช้อ่ะปล่อยไปหมดแล้ว
อ่าใช่ อืมฮึ
สควอตทีมมันก็จะลงตัวมากขึ้น
อืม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 
คือยังไงก็ประมาทท่าเรือไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมีคุณภาพ
อ่า อืม
อยู่ที่ว่าคูเปอร์ถ้าเกิดทำแล้วดีเครื่องติดไปยาวๆได้
คือต้องสตาร์ทดีด้วยนะ
ใช่
ถ้าไปสตาร์ทแบบแพ้สัก3เกมติดเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ
โอ้ ถ้าแพ้3เกมติดก็ตัดเลย
เป็นเรื่องเลยนะบอกได้เลยว่าการท่าเรือไม่มีโอกาสที่ให้แบบนั้นได้เยอะแบบนั้นน่ะอืม
ตัดออกจากลุ้นแชมป์เลย แนวรุกเขาก็น่าสนใจนะนอกจากแฮมิลตันโซเลสก็ยังมีบดินทร์
น่ะ
ปกรณ์
น่ะ
ธนาสิทธิ์โซเลส
น่ะอือฮึ
ตัวรุกดีนะ
อืม
อยู่ที่ว่าคูเปอร์จะทำยังไงให้กลมกล่อม
ถูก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 
ซึ่งผมมองว่ามันก็น่าสนใจตรงที่เขาเปลี่ยนนะ
อืม
เขาเปลี่ยนมาเป็นโค้ชต่างชาติมันน่าจะมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะ
อือฮึ
แล้วผมคิดว่านักเตะต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่พวกอยู่ไทยลีกมานานน่ะ
อืมอืมอืม
มันพวกที่เพิ่งมาไทยลีกอะ
ใช่
ขอโทษที่พูดเพราะว่าพวกที่มาไทยลีกแป๊บเดียวเนี่ยมีความกระหาย
อ่าฮะ
นั่นแหละ
อือฮึ
ก็รอดูพี่ชูว่าโอเคไหมกับอันดับ5
เออก็ยังพอก้อมแก้มได้นะครับอยู่ในตัวเต็งอันดับ5เพราะว่าถ้าไปเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
อืม
จะมาใส่ เราจะมาใส่เป็นเต็ง1เต็ง2เนี่ยมันก็กระไรอยู่ใช่ป่ะเพราะว่าผลงานปีที่แล้วเราหลุดเละเทะเลย
ไม่ได้ อืม อืมอืม
นะครับปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยหนี top five เท่าไหร่นะครับสำหรับ
อ่า
ท่าเรือหลังๆในปีที่แล้วเราหลุดเละเทะเพราะว่าด้วยเปลี่ยนโค้ชอะไรตัวผู้เล่นก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาตรฐานมันตกต่ำไปหมด
อืม
ปีนี้ก็ได้ตัวใหม่ๆนี่แหละแล้วก็เชื่อว่าจะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีที่สำคัญคือ อย่าแกว่งเยอะ
อ่า
อย่าแบบอย่านัดง่ายนัดที่ต้อง3แต้มก็ไปพลาดอะไรง่ายๆอะไรประมาณนี้อย่าเป็นแบบนั้นอีกเลยนะครับ
อ่า ใช่คือที่ผมไม่ท่าเรือมองว่าเต็งห้าเนี่ยเพราะว่า ผมว่าเขาดูดีกว่าพวกเชียงราย
อืม อือฮึ
พวกทีมอื่นๆนะ
ใช่คือทรัพยากรอยู่ที่ว่าโค้ชอ่ะเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องไปปลุกเรื่องความมั่นใจของนักฟุตบอลมาด้วยนะ
เขาขึ้นไม่ได้ เขาดี อืม ใช่ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยยิ่งแพ้เข้า เปลี่ยนโค้ชเยอะเข้าเริ่มเล่นแบบเหมือนเล่นผ่านๆไปอ่ะ
เออ ใช่
อืม
ก็ต้องมีความกระหายมากขึ้นนะ
ใช่ถูก
ท่าเรือ อีกหนึ่งทีมมาไปดูทีมต่อไป นี่ผมยกให้เต็งสี่เลย เพราะปีที่แล้วเขาก็จบอันดับนี้แล้วผมคิดว่าทีมที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะและเสริมเข้ามาอีกเนี่ย
อืม อืม
มันจะดีขึ้น
อืม
ทีมนั้นก็คือกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนี่
โอ้โห เข้าทางมึงต้องอยู่แล้ว
เมืองทองเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนักเตะที่ปล่อยออกไปก็มี
อืม
วิลเลนพ็อป
อ่าฮะ
นี่คือเป็นตัวความหวังในแนวรุก
อันเนี้ยกังวลเหมือนกัน
เพราะว่าพ็อปนี่ก็คือแบบเป็นเดอะแบก
<laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะปล่อยได้ก็แต่ว่าผมว่า
แต่เขาอยากจะไปเจลีกเคลีกเหมือนเดิม
ก็วิถีฟุตบอลนะอืม เขาอยากจะท้าทายมากกว่าเดิม
ตัวดังๆก็ปล่อยอีกก็คือสรวิทย์พันทอง
อ่า
ที่ก็ไม่มีตำแหน่งเล่นแล้ว
อ่าฮะ
แต่ที่น่าสนใจของเมืองทองคือเสริมเข้ามาครับนี่คนในภาพเนี่ย
อืม
เอกนิษฐ์ปัญญา
อืม
เสริมเข้ามาในตำแหน่งริมเส้นที่เมืองทองขาดแล้วคือเอกนิษฐ์ก็เอาพูดตามตรงในช่วงที่พีคเขาก็คือดาวรุ่งอนาคตไกล
อ่า อ่า
แต่ช่วงนี้หายเจ็บกลับมาเขาก็เห็นว่าด้วยคุณภาพเขาถึงได้เรียกติดทีมชาติตลอด
ใช่ใช่ใช่
เพราะคุณภาพเขาได้แล้วเขาก็โฟกัสฟุตบอลตลอดนะครับเอกนิษฐ์เข้ามาน่าจะเติมเต็มนะ
อืม คือเป็น list เอกนิษฐ์เนี่ยมันอยู่ใน list เมืองทองมานานแล้วตั้งแต่2020ใช่ป่ะ
ครับ
นะครับแล้วว่าก็คราวนั้น เขาเรียกว่าค่าตัวไม่ไหวที่จะสู้อะ มาวันนี้เขา
ตอนนั้นทุ่ม50 ล้านแต่บีค่าไม่ปล่อย
ใช่ เขาไม่ได้อยู่เหมือนไม่ได้อยู่ในแผนของเชียงรายด้วยส่วนหนึ่งปีที่ผ่านมาก็เลย มามันก็ดิวง่ายหน่อยแล้วก็น้องเองก็อยากจะหาความท้าทายใหม่ด้วย
อยากมาอยู่กับเมืองทองด้วย
ก็มันก็ลงเอยกันด้วยดีจนได้นะฮะสำหรับเอกนิษฐ์กับเมืองทองนะครับ
ผมว่าเขาน่าจะเติมเต็มเมืองทองได้นะ
เป็นดิวที่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่
ได้เอกนิษฐ์มา
แล้วก็อีก2คนที่เปิดมาแล้วก็คือ ซอกโฮกับโรยแมน
อ่า
นี่ก็เข้ามาเติมเต็มในแนวรับแล้วกันโดยเฉพาะเกาหลีใต้
ใช่ อืม
อายุยังน้อยแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีต่อจากโฮชากับนีโฮม
อ่า
โอเคแล้วก็แบ็กซ้ายอย่างโรยแมนก็เข้ามาน่าจะดีขึ้น
เกาหลีแล้วก็ รายล่าสุดเป็นโอบันซอกปะ
วันซ็อก
อ่า
ก็ดีอยู่นะในช่วงครึ่งเล็กอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญามาก็มาใช้บริการแข้งเอเชียอีกแล้ว
ผมว่าน่าจะทำให้ squad ทีมเมืองทองใหญ่ขึ้น
อืม อืม
น่าจะช่วยในแนวรับมากขึ้นแนวรับก็หมดห่วงแล้วเพราะว่ามาปึกแล้วก็ที่รอเปิดตัวก็คือคนที่มาไทยเล่นท็อป
อ่าฮะ อืม
เขาก็บอกดีกรีไม่ธรรมดา เล่นตำแหน่งปีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าเป็นใคร
อืม อืมอืมอืม
ถ้าคนนั้นมาปุ๊บตอบโจทย์เมืองทองก็จะน่ากลัวขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีอีกคนนึงแหละเดี๋ยวก็
อืม
comeback สู่กลับบ้าน เดี๋ยวรอเขาเคลียร์เรื่องต่างๆเรื่องสภาพร่างกาย
อืม
เดี๋ยวจะมีการเปิดตัว
เออ
ก็คือกวิน
เออ
โอ้ถือว่า คือเมืองทองเนี่ยเสริมได้น่าสนใจคือนี่เสริมเยอะเลยนะ
อ่า
ท่านไล่ไปไล่มานี่ 4-5 คนนะ
นี่ก็ต้องไปดูในเซตดักบอลที่ปล่อยยืมไปปีก่อนอ่ะ
โอ้แล้วที่
แล้วถ้ามาซ้อม pre-season ดีมาริโอจะยังไงต่ออันนี้ก็น่าสนใจหลายคน
แล้วผมบอกเลยที่ปล่อยยืมเนี่ยกลับมาเนี่ยใครไหม
อืม
อดิศักดิ์ไกรสอนนะทีมชาติไทย
นี่ไง
สหรัฐกัญญาโรจน์นี่คือ2ตัวระดับท็อปของลีกได้เลย
<laughs> อ่า ใช่ที่ไปโชว์ฟอร์มกับโอเคอยู่นะกับการสถานะยืมตัว
แล้วที่ยังมีอยู่ของเมืองทองอ่ะวีรเทพป้อมพันธ์
อ่า
พิชาอุทา
อ่าฮะ
สุพรปีนากาโทโพกรวิทยาสา
อืม อืม
และที่ ต่างชาติ เอเนีย
อืมฮึ
มีซาเยฟโฮชานีโฮมแล้วก็ลุ้นตัวบราซิล
อืม อืมอืม อืม
ก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่ปึกขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะ
อืมฮึ
แล้วคือบอลสไตล์มาริโอก็ผมว่าเขาไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะหรอก
อ่า
แล้วผมว่าน่าจะดีขึ้นด้วยเพราะคุณภาพผู้เล่นปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่แล้ว
ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือมา เร่งเครื่องในช่วงท้ายซีซั่นแล้วก็จบที่ 4จนได้นะ
อืม
แล้วก็น่าชื่นชมแหละแม้ว่าจะกระท่อนกระแท่นในบางแมตช์นะ
อืม อ่า
อันนี้ก็น่าจะเชื่อว่ามาริโอได้ประสบการณ์เต็มๆกับปีหนึ่งที่ทำแบบกุนซือใหญ่เต็มตัว ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งแล้วว่าคนก็อาจจะต้องอ่านใจอ่านรูปแบบแผนของมาริโอออกแล้ว
อืม ใช่ อืม อืม
ก็ต้องดูว่าการ pre-season แล้วก็การปรับจูนให้น้องๆชุดนี้นะครับที่อยู่ใน การดูแลของเขาเนี่ยมาปีครึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ให้มันนิ่งมากกว่าเดิมในเกมที่อาจจะต้องแบบบีบกดดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องรอดูแล้วกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือ ปรับเรื่องเกมนอกบ้านแหละเพราะปีที่แล้วเมืองทองในบ้านอย่างโหด
ไม่ดี น้องบานนี่
เมืองทองในบ้านนี่คือ
เล่นคนละทรงเลย
ในบ้านนี่3 แต้มเกือบตลอดแต่นอกบ้านโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เหนื่อย
อืม
ถ้าปรับเกมนอกบ้านได้ผมว่าเมืองทองก็ลุ้นสนุกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขยับไปดูเต็ง3หน่อยก็ต้องให้ทีมนี้เขาอยู่ดีแหละ
อืม
เพราะจริงๆเขาเป็นทีมที่ขุมกำลังปึ๊กสุดๆเหมือนกันนะ
อือฮึ
ก็คือ True Bangkok United นะครับ
คือก็อยู่ในตัวเต็งตลอดเลยนะ
ใช่
ทุกครั้งเลยนะครับถ้ามีการจัดเรื่องของ5ทีมตัวอะไรตัวเต็งไทยลีกเนี่ยก็จะมี BU อยู่ในนั้นแน่นอนแต่ว่า
เขาก็เป็นทีม top five
ก็ยังไม่ได้เฉี่ยวอะไรเท่าไหร่เลยนะ
ก็จะลุ้นแชมป์ในครึ่งไอช่วงเล็กแรก
อือฮึ
และเล็ก2ก็จะเป๋เป็นอย่างนี้ทุกปี
จะแผ่ว อืมอืมอืม
สำหรับทางฝั่ง True Bangkok
อืม
แต่ปีนี้น่าสนใจตรงที่เขาเสริมตัวถึงแม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่เป็นตัวที่ เล่นไทยลีกได้และเล่นดีอย่างคนแรกรัชนาถ
อืม อืม
นิติพงษ์เสลานนท์
อ่า
วิลเลียนโมต้าอย่างนี้
อ่า
คือเสริมมาเพื่อจบสกอร์แล้ว ลองคิดภาพปีหน้าเนี่ยไอ้3ตัวบนของเขาเนี่ย
โอ้โหสามประสานบราซิลเหรอ
เฮเบอร์ตี้ โมต้าแล้วก็อีกหนึ่งคนนี่ไงวันเดอร์หลุย
อ่าฮะ อ่าฮะ
น่ากลัวนะ
อืมอืมอืม
กองกลางมีทศวรรษทิติพันธ์
อืม
แนวรับมีเอเวอร์ตัน
อืมอืม
มีมาเนลทอมไง
อืมอืม
พิรพัฒน์โนชยาทิสตองโด
อืมอืม
ประตูเนี่ยได้ปฏิวัติคำไหมไป
อืม
มีฟาวเคสการ์ดชยวัฒน์ศรีนาวงศ์อีก
อืม
ที่ดึงจากปาการเห็นว่าตัวแบงคอกดีนะ
อืม
วิทมาทำทีมต่อแต่ดูว่าแบงคอกอาจจะก้าวผ่านคำว่าทีมอันดับ3อันดับ4แล้วหรือยัง
เออ
ใช่ป่ะ
อืมอืมอืม คือเขาเล่นเกมในบ้านแข็งแกร่งมากขึ้นนะปีที่แล้วรู้สึกว่า
อืม
โอ้โหนี่เก็บใช้ได้เยอะเลยอะเพียงแต่ว่ามันไปแกว่งตอนที่หัวเลี้ยวหัวต่อตอนจะจบเลกแรกไง
อืม
แล้วสุดท้ายโดนบุรีรัมย์แซง
ใช่ ไปแพ้สุพรรณบุรีแหละ
ใช่ใช่ใช่ในสองนัดสุดท้ายของเลกแรกนั่นแหละมันคือหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วปรากฏว่าเสียจากฝูงปุ๊บ
เออ เป๋เลย
กลับขึ้นมาไม่ได้อีกเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ ควรจะต้องมีประสบการณ์มากขึ้นนะ
แล้วก็ได้นี่มามูดอีกคนเนี่ย
บาบูใช่ใช่ของดีเลยนะครับ
ใช่ป่ะ คือถ้าแบงคอกอ่ะ
อืม
ใส่ทีมเวิร์คเข้าไปแล้วปรับให้ความสามารถเฉพาะตัวน้อยลงอ่ะ
อืมอืมอืม
ดีขึ้นแน่นอน
ใช่
ให้วันเดอร์หลุยเลี้ยงน้อยลงอ่ะ
อืมฮึ
จ่ายบอลบ้างเนี่ยเฮเบอร์ตี้ยิงเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าแบงคอกก็น่ากลัวนะ
คือบางวันเขาไปพึ่งระบบวันเดอร์กับเฮอร์เบอร์ตี้ไง
เฮเบอร์ตี้ เยอะ
ใช่ป่ะบางวันนะครับคือ
ทั้งที่ตัวผู้เล่นเขาก็เล่นเป็นระบบได้
ใช่ใช่ใช่ทำให้ก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วช่วงปีที่แล้วก็เฮอร์เบอร์ตี้ก็เจ็บด้วยช่วงหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ไปสวิงตอนนั้นแหละตอน
มีช่วงโควิดไงแบงคอกโดนหนักอยู่
เล็ก ใช่ตอนช่วงระหว่างที่จะเข้าเลกสองอ่ะ
แล้วก็วิทมาก็อย่าลืมว่าเขาก็ทำทีม BG ทำทีมน่าสนใจนะไอ้ก่อนจะโดนไล่ออกอ่ะใช่ไหมโดนไล่ก่อนจะแยกทางกันอ่ะ
อ่าใช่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  อ่า
ก็แบงคอกปีนี้ก็ต้องให้ดูตัวผู้เล่นเขาดิ
อืม
ยังคงปึกแหละ ติดตามกันสำหรับแบงคอกก็
อืม
ยังเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่เพราะตัวผู้เล่นดีนะครับอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
จากนั้นไปดูทีมต่อไป
อ่า
เต็ง2กันหน่อย
เต็งสองเต็งสอง
จริงๆทีมนี้แต่เราผมคือเต็ง1นะแต่ด้วยการที่ก็ต้องให้แชมป์เก่าเขาเป็นเต็ง1อ่ะ
อืม
เวลาที่ไหนมาเขาต้องให้แชมป์เก่าเป็นเต็ง1 อยู่แล้ว
อืมแต่อาจจะความเห็นคนละต่างกันนะผมให้บีไอทีมที่น่าจะเต็งหนึ่งที่เราจะพูดถึงเนี่ย
ผมก็เห็น BG ว่าเป็นเต็ง1อยู่แล้ว แต่แค่ว่าเราก็ต้องพูดเพราะว่าบุรีรัมย์เป็นเต็งแชมป์ไงเป็นแชมป์เก่ามา
<laughs> เออ เออ อ่าใช่ใช่
แต่ผมให้เป็นเต็ง1ร่วมเลยก็ได้
<laughs>
BG ปทุมมา
อืมอืม
โอ้โห BG ปีนี้เนี่ยถ้าถามว่าทีมไหนเสริมโหดที่สุด ผมยกให้ BG นะ
อืม
โดยเฉพาะ2ดิวที่ดึงมา
อืม
เจริญศักดิ์วงกรกับพิธิวัฒน์
อืม
อันนี้คือ2คนที่ผมมองว่าตอบโจทย์กับระบบของเทกุระโมริ
อ่าฮะ
คิดภาพง่ายๆคู่กลางของ BG
อืมอืม
พิธิวัฒน์คู่สารัต
อืม
มันคือทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน
อืม
ปีกขวาเจริญศักดิ์เข้ามาเติมเต็ม
อืม
ตัวผู้เล่นไทยของ BG เนี่ย ผมบอกเลยว่าโหดที่สุดในไทยลีกแล้ว
อืม
ยังไม่พูดถึงต่างชาตินะ
อืม
ไปดูแนวรุกวรชิตเจริญศักดิ์ปฐมพลธีรศิลป์
โอ้โห
แดนกลาง
นี่มันร่างทรงทีมชาติชัด
พิธิวัฒน์สารัต
ๆเออ
ฉัตรมงคล
เออ
โอ้โหเบียดกันยังไง
อืม
ดูดิกองหลังเนี่ย จักรพันธ์ไพสุวรรณที่เป็นคนไทยนะ
อืม อืม
สันติภาพจันง่อม
อืม
ประตู3คน BG อ่ะ
ใครก็ได้อะ
เป็นผมผมก็งงยาวใครลง
ฉัตรชัย
กิติพงศ์
กิติพงศ์หูตรงนี้ก็เล่นดีนะเซฟกิระจายเลยนะ
ประสิทธิ์ ก ติพงศ์ทีมชาติชุดปัจจุบัน
ใช่ดิ
แล้วจะชัยมือหนึ่งทีมชาติไทยชุดปัจจุบันกลับมาแล้ว
ใช่เออ
คือเนี่ยเห็นว่าตัวไทย BG ผมบอกเลยว่า โหดที่สุดในไทยลีกดูเทกูเลย
นี่แหละนี่แหละมันถึงจะต้องเป็นเต็งร่วมกับบุรีรัมย์ไง
นี่ เต็งร่วมผมให้เต็งร่วม
เต็งหนึ่งหนึ่งหนึ่งร่วมกันไง
คือตัวไทยเนี่ยคือโคตรโหด
ใช่ป่ะ
แต่ตัวนอกก็โหดนะ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะตัวอาเซียน2คน
อ่าอ่า
อิรซานกับอิกซาน
อ่า
โอ้โหอิรฟานฟันนี่อิกซานนี่คือ
อันนี้ถือว่าเป็นโควต้าอาเซียนที่มองว่าผมมองว่าถือว่าใช้ได้เลยแหละ
ยุโรป คือแบกเลยอ่ะ
คือเด็ดสุดเลยอ่ะที่เห็นในเห็นมานะโควต้าอาเซียนนะ
ใช่ แล้วดู
สองพี่น้องเนี่ย
ตัวที่เสริมเข้ามา คาซิโอกองหลังเจสซี่เคอร์เรนอาเซียน
อ่า อ่า
แล้วก็เปาโลคอลลาโด
อ๋อโอเค
แล้วก็มีตัว ที่ ลิดอร์โคเฮน
อ่านี่ดอกเลย
มาจากหนองบัวอีก
อ่าใช่
โอ้ดูพี่ชูตัวโหด
<laughs>
แล้วยังมีตัวต่างชาติเดิมอย่างดิโอโก้ ตุนเยส
โอ้โหโดนเยสอีก
โอ้โหคือ้แบบ
โอ ย
แล้วเทกุเขาทำทีมมาปีที่แล้ว
<laughs> นี่จัดได้สองทีมนี่หว่า
คือถ้าปีที่แล้วบุรีรัมย์เล่นอีกสัก5แมตช์บีจีอาจจะแซงได้นะ
มีแต่คนบอกงี้นะ
ใช่
ว่าเทกุราโมริมาเร็วกว่านี้นิดหนึ่งนะในช่วงที่เป๋ๆ4-5เกมอ่ะ แล้วก็ปล่อยให้บุรีรัมย์แซงยาวๆอ่ะนะครับนำยาวๆแล้วก็เพิ่งมาเร่งเครื่องในตอนท้ายบุรีรัมย์สะดุดอีกแต่ว่าคะแนนมันขาด
แล้วคือ แล้วอาวุธเขามันเยอะ
จริง
อะบีจีปล่อยเหมือนกันนะปล่อยเจลบวิกเตอร์สุมัญญาชวัตแต่อย่างสุมัญญาเจลบวิกเตอร์ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว
อ่า อ่า อ่าใช่
ส่วนชอยก็ปล่อยไปเจลีกเพราะฉะนั้นขุมกำลัง
อืม
BG ผมบอกเลยว่าที่สุดของไทยลีกปีนี้
อืม
แน่นทุกตำแหน่ง แบ็กซ้ายมีอภิสิทธิ์กับสารัตปองสุวรรณ
อ่าฮะ
ขวาสันติภาพจันง่อมเจสซี่เคอร์เรนก็เล่นได้
อืม โอ้โห
เซนเตอร์นะตุนเยสคาซิโออิลฟานจักรพันธ์
ครบเลย โอ้โห
แดนกลางก็พูดไปแล้ว
เออ
กองหน้าเอาใครลงเดีย
เออ
ธีรศิลป์เดียโก้คอลลาโด
เออ อ่าฮะ
อิกซาน
เออ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นทรัพยากรนักเตะที่ผมว่าน่าจะดีมากๆเลยในการให้เทกุราโมริทำทีมนะเพราะว่าในเจลีกสโมสรนี่เขาคุมเซนไดวีวาเลนนี่
ใช่ โอ้ไม่มีเลย
คือแบบ
ก็ต้อง
มีแบบเรียกว่าลุ้นหนีตกชั้นทีมหนึ่งแล้วก็มีแบบทีม J2 ทีมหนึ่งอ่ะ จะมีดีหน่อยก็ทำU23ชุดมินามิโนะได้แชมป์อ่ะ
แล้วทำเป็นแชมป์นะ
ใช่ใช่ใช่ได้แชมป์เอเชีย
ผมบอกเลย
เนี่ยถือว่าเขาได้ทำสโมสรน่าจะเป็นกับขุมกำลังที่แบบ perfect มากอ่ะ
จับใครลงก็ได้โอ้
<laughs> เออ
ผมบีจีให้เต็งหนึ่งเลยก็ได้นะพี่ชู
เออเออเออ
คือดูขุมกำลังดีจริง
อืมอืมอืม
ปึกจริงแฟนบอลบีจีน่าจะเฝ้ารอกับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง
นี่พี่ถึงให้บีจีเต็งหนึ่งอะ
ใช่
<laughs> ดูดิ
ปึกจริง
ครบขนาดนี้อาวุธครบมือ
ก็รอดูผลงานในสนาม
เออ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 
ขณะที่บุรีรัมย์กันหน่อยบุรีรัมย์ก็ต้องให้เขาเป็นเต็งหนึ่งเหมือนกันเพราะเขาเป็นแชมป์เก่า
อือฮึ ใช่
บุรีรัมย์เนี่ยปีนี้น่าสนใจตรงที่ตัวต่างชาติ
อืม
เขาใช้เต็มโควต้า
อืม
แต่ตัวต่างชาติของบุรีรัมย์เนี่ยคือเสริมมา import มา
อ่าฮะ
การ import อย่างหนึ่งคือดีก็ดีแบบจับทางไม่ได้
อือฮึ
แต่ถ้าไม่ดี
อืมอืม
ก็เล่นไม่ได้เลย
แต่ดีตรงที่มันเพิ่มมาห้าไง
เพิ่มมา5
อันนี้มันวนกันเล่นได้ไง
คือบุรีรัมย์เนี่ยเขาเสริมต่างชาติคือคาสตาเยดา
<laughs> อืมอืม อ่าฮะ
นี่เชลีฟเลยนะ
อ่าฮะ
เล่นกับมาดริดมาแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
โกลันเคาสิตนี่เกือบจะซัดเนม่า
อือฮึ
แล้วก็ลอนซาน่าดุมบูย่า
โอ้โห
อดีตดาวซันโวไทยลีกบวกกับตัวที่มีอยู่ก็ยังคงอยู่นะโจนาธานโบลิงกี้
อืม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  อ่า
อายุบมาชิก้า
อืม
เรบินซูลาก้า
โอ้โหนี่
คือตัวต่างชาติบุรีรัมย์มาดีเพราะตัวต่างชาติบุรีรัมย์ดีกว่าบีจี
ใช่ ได้ทุกประเภทอ่ะ
ในทุกประเภท
จะแบบลากเลื้อยแบบสไตล์อเมริกาใต้ก็มี จะแข็งแกร่งบึกบึนก็มี
แล้วก็อีกคนนึงที่เป็นต่างชาติ
เออ
ธีรทร
อืม
ก็ต้องให้เขานะ
<laughs> ต่างยากเลย
ตัวญี่ปุ่น
<laughs> อันนี้ import เข้ามา
import เข้ามาเพราะว่า
อืม
โหดมาก
อืม
ตัวอย่างเงี้ยโอเค
อืม
แต่ที่น่าเป็นห่วงสำหรับบุรีรัมย์คือตัวไทย
เออใช่ใช่ใช่
ปล่อยสุภโชคสารชาติที่เป็นแนวรุกคนสำคัญไป
อืม
แล้วก็นักเตะไทยหลายๆคนปล่อยจักรพันธ์แก้วพรหมอีก
อืมฮึ
นี่คือ2กำลังที่หลักที่ช่วยบุรีรัมย์ประสบความสำเร็จตลอดนะ
อ่าใช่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 
แล้วไม่ได้เสริมตัวไทยเข้ามา
อืม
ใช้เยาวชนเป็นหลักเพราะอิชิปั้นเยาวชน
อ่า เออเออ
เนี่ยน่าห่วงตรงเนี้ย
อันนี้น่าสนใจ
เพราะ squad ตัวไทยของบุรีรัมย์เมื่อไปเทียบกับ BG อ่ะโห
โอ้โห
คนละเรื่องนะ
คือฝั่งนั้นเนี่ยคือร่างทรงทีมชาติที่ผมบอกอะแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบคือจัดเต็มต่างชาติอะ
ต่างชาติจัดเต็มแต่พอดีต่างชาติมันลงได้ 3-6-1เนี่ยลงสนามไง
เออ อ่าใช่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 
นอกจากสลับตัวไทยบุรีรัมย์ก็นฤบดินทร์ธีรทร
อืมฮึ อืม
มีพีรดล
อ่าฮะ
สุภชัยสุพนัท
อ่าพรรษาอะไรพวกนี้อืม
สัตลักษณ์ เนี่ยตัวไทยที่ใช้งานได้ประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็ 7-8 คนเพราะสควอตบุรีรัมย์เขาบอกแล้ว20
อืม
คน20 กว่าคน
อืมฮึ
บวกกับดาวรุ่งที่ดันขึ้นมา
อืมฮึ
แต่ปีนี้ที่น่าสนใจของบุรีรัมย์คือที่ส่งไปอยู่อังกฤษไง
อ่า
รัตนากรสุพนัทสุภชัยกลับมาจะ
อืม
up level ดีๆแค่ไหน
อืม
บุรีรัมย์ก็ยังคงน่ากลัว
อืม
ถ้าเขาติดเครื่องแล้วก็ไปยาวเหมือนกัน
ใช่
ประมาทไม่ได้
อืม อืม
ก็รอติดตามผมว่าบุรีรัมย์ยังไงก็
ยังน่ากลัวอยู่คือปีที่แล้วพี่ให้เขาเต็งเขาเป็นเต็งแชมป์เพราะว่ามองว่า อย่างบุรีรัมย์เนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอที่จะหายจากแชมป์ไป3ซีซั่น4ซีซั่นเป็นไปไม่ได้
แล้วเขาเป็น3แชมป์นะปีที่แล้วต้องให้เครดิตเขา
ใช่แล้วก็โอ้โหกลับมาทีนึงนี่โอ้โหพวก คว้าทริปเปิลแชมป์เลยนะครับ
ที่เป็นแชมป์เลยไง
และ
ก็สม
ช่วงเลขสองเขาก็ได้พวกศศลักษณ์และธีราทรกลับมามันช่วยเหมือนกับว่าช่วยประคองได้อีกนะ มันก็เหมือนกับก้าวไปอีก
อืม
step หนึ่งอะความนิ่งความอะไรทุกอย่างคือกลับมาเหมือนเดิมอะในช่วงที่แบบว่า
อืม
พอลาขึ้นไปนำจ่าฝูงแล้วกลายเป็นว่าเขาเหนียวแน่นกับการครองจ่าฝูงอย่างมากอันนี้เป็นเรื่องที่ทีมเต็ง2
อืม
3 4เนี่ยอาจจะต้อง
ต้องเหนื่อย
เหนื่อยนิดนึงว่าถ้าหากบุรีรัมย์นำแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นกดดันทีมที่ไล่ตามจะกดดันเองเพราะบุรีรัมย์อาจจะเป็นทีมที่พลาดยากมากขึ้นนะ
ผมว่ายังไงบุรีรัมย์ก็เป็นเต็งก็ลุ้นสนุกกับทางฝั่งของ
อืม
BG แล้วกัน
อ่า
ขุมกำลัง2ทีมนี้พอๆกัน
น่ากลัวมาก
ต่างชาติผมให้บุรีรัมย์ดีกว่า
อ่า
ถ้าปรับตัวได้นะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดตัวไทยผมว่า BG ปึกกว่า
อืมอืม
วัดกันแล้วกันโค้ชเนี่ยพอๆกันดีกรีเจลีกทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
อิชิอิก็แชมป์เจลีกแต่เทกุแชมป์ทีมชาติญี่ปุ่น
ใช่ ใช่U23
อยู่ 23 คือแบบสนุกอะไทยลีกปีนี้มันนะพี่ชุ
อืมอืมอืม มันแน่นอน จับตาให้ดีเลยแล้วก็โดยเฉพาะผมว่า มันจะเดือดในช่วงประมาณสักก่อนจะจบเลกแรกแล้วก็เข้าสู่เลกสองเนี่ยมันก็จะเห็นแบบทิศทางแล้วว่าใครจะแบบ มีแววที่จะไปได้แชมป์ในปลายทางสุดท้ายอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมีอาจจะเสริมกันอีกก็ได้
อ่าใช่ไงอืมอืม
ใช่ปะล่ะ ก็รอติดตามฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ยังน่าสนใจเหมือนเดิม
อืมฮึ
ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Siamsport นี่ก็เป็น5ทีมที่เลือกมานะครับคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามาว่ามีทีมไหนอีก
อืมฮึ มีทีมไหนเพิ่มเติมไหมมีเชียงรายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้น่าจะยากนะ
<laughs> เชียงราย
มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหมพี่ชูปีนี้แบบเป็นแชมป์ไม่ใช่5ทีมเนี่ยมีโอกาสไหม
โอ้โหมันมีโควต้าเรื่องต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องอีกอะ
มันยากนะ และอย่างเชียงรายปีที่เป็นแชมป์พวกเขาก็ตัวเทพนะ
ใช่นะ
ใช่ป่ะพิธิวัฒน์ศิวกรบิว
ใช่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  คือเขาบ่มเพาะจนแบบ
ใช่มันถึงเวลา
ทั้ง ในเซตนั้นคือแกร่งอะ จิตใจทุกอย่างการเล่น work ลงตัวหมดอะ
ใช่
นะครับ
ยากนะนอกจาก5ทีมนี้ก็น่าจะทีมอื่นยาก
ใช่คือไม่ผิดแปลกไปอย่างนี้หรอกในมุมมองผมนะครับอืมอืมอืม
ก็รอติดตามนะครับ
อืม
วันนี้ฟุตบอลไทยวาไรตี้เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
ติดตามยาวๆเดี๋ยวก็จะเริ่มฤดูกาล 12 สิงหาคม
12 สิงหาก็ตลาดซื้อขายจะปิดก่อนวันที่ 9 สิงหาด้วย
อุ้ยอีกแป๊บเดียวไหม
ก็ ใช่ก็แชมเปี้ยนคัพพอดีมั้งนะครับ
จับตาดูว่าจะเสริมอะไรกันอีกยังไงนะครับช่วงท้ายรายการขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับ ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับแล้วก็มีแคมเปญดีๆมาฝากกันทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะใครที่กำลังกังวลใจเรื่องเงินในกระเป๋าเรามีแคมเปญดีๆมาบอกกัน ให้คุณยกภาระออกจากอกด้วย Dolphin Money นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลจากบริษัท Central JD FinTech ร่วมกับธนาคารกสิกรไทยใช้ให้วงเงินพร้อมใช้สูงสุดถึง 5 เท่าอนุมัติสู่ 5 นาที
ครับ
ไม่ต้องใช้เอกสารดอกเบี้ยแค่ 2.08% ต่อเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครอาชีพไหนก็สามารถสมัครผ่านแอป Dolphin ได้ทุกที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะมีเพียงมีรายได้ 7,500 บาท อนุมัติปุ๊บเบิกถอนได้ทันทีไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่านตู้ ATM ทางธนาคารกสิกรไทยหรือว่า จะสแกนจ่ายผ่านร้านค้าที่รับชำระ Dolphin ได้มากกว่า7ล้านจุดทั่วประเทศก็ได้นะครับสมัครไว้เป็นเงินสำรองก็ได้นะครับ
ครับ
ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยครับแล้วก็
ครับผม
รายการของเราสนับสนุนโดยบริษัทดีคอนเจนจำกัดผู้จัดจำหน่ายยาบรรเทาหวัดดีคอนเจน เม็ดยา3ชั้นบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดหัวเป็นไข้แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะฮะ
แล้วก็หนังสือฟุตบอลสยามรายสัปดาห์นะครับอุดหนุนกันได้เหมือนเดิมครับปกครั้งนี้เป็นชาววัดวีรชาตินะ
ครับผม
แล้วก็เสื้อเมืองทองนะครับเหลือเพียง650 บาทอ่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับติดตามฟุตบอลไทยวาไรตี้ได้ใหม่ในวันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาเก็บตกเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกัน
ครับ ครับผม
แบบจัดเต็มแล้วก็ให้คุณจำนงสับเรื่องของทีมชาติไทยชุดเยาวชนหน่อย
เข้าทางแน่นอนงานนี้
ว่าเป็นยังไงบ้างติดตามกันนะครับวันนี้ผมน้องต้องและคุณชูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ